สวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผมยังอยู่แถวแถว ท่าเสานะ ท่าอิฐล่างอยู่นะครับ วันนี้ก็พามาชมนี่เลยครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันขี่รถผ่านหลายรอบไม่ได้พาท่านผู้ชมมาสักทีนะครับ สวน เฉลิมพระเกียรติครับ 80 พรรษามหามงคล นี่ ข้างล่างเนี่ยเป็นโอ้โห ที่ออกกำลังกายขนาดใหญ่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะน่าจะเป็นคุ้งน้ำนะครับ สวยมากอ่ะเนี่ยที่ออกกำลังกายยาวเลยนะครับ ข้างล่างนี่ก็คือโอ้โหดูสิครับนั่น ที่พักผ่อน ที่ออกกำลังกาย ข้างล่างนี่เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะเป็นคุ้งน้ำนะครับท่านผู้ชม ก็คือแบบ เขาไม่ให้เราเข้าไปข้างในนี่หว่าคือเมื่อก่อนขี่รถเข้าไปได้ครับเดี๋ยวนี้เขาเอานั่นมาปิดแล้ว เราคงจะขี่เข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ ได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้ อันนี้น้องๆเทคโนก็มา นัดพบเจอแถวนี้ โอเคนั่นแหละครับข้างหน้าผมปกติเข้าได้นะ ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องเดินนะครับ ถ้าอยากจะไปชมก็ต้องเดินละครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไป เดี๋ยวนะ แหมอุปกรณ์ผมมันเยอะแยะไปหมดเลย คือตอนนี้ที่รถผมมันมี อาหารน้องหมาที่ผมซื้อมาครับถ้าเกิดผมเดินไปเนี่ย ผมก็เกรงว่า น้องหมาแถวนี้จะเอาอาหารของผมไปซะด้วย เดี๋ยวนะผมย้ายก่อนนะครับ ย้ายไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เอาละผมเก็บไว้เรียบร้อยแล้วมันสูงหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ เป็นเฉลิมพระเกียรตินะครับวิอันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมอะไรเนี่ย แบงค์เก่าท่านผู้ชม แบงค์เก่าลุงเขาเอามาขายนะครับ เป็นแบงค์มงคลนะ ธนบัตรมงคลนะครับ เอามาขายนะครับลุง
ก็เอาถ้าใครจะซื้อก็ขาย
อ๋อ
เอามาโชว์อะ
เอามาโชว์อ่ะลุงเขาเป็นนักสะสม นี่ท่านลุงท่านนี้นะครับเป็นเจ้าของหมดเลย
สะสม
ธนบัตรเก่านะครับ
ธนบัตรเก่า
โอ้ยน่าสนใจนะ
หายากนะเดี๋ยวนี้หายากนะมีแต่รัชกาลที่9ไอ้รัชกาล10นะรัชกาลที่9หายากแล้ว
เห็นไหมรัชกาลที่9เริ่มหายากนะครับ
หายากแล้วเนี่ย
โอ้ยน่าสนใจนะท่านผู้ชมดูดิลุงเขาเอามาโชว์ถ้าใครอยากซื้อก็ได้นะ เนี่ยเป็นรัชกาลที่9แบงค์20เพราะรัชกาลที่9ก็หายากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้กลายเป็นรัชกาลที่10หมดแล้ว น่าสนใจน่าสนใจ
หายากหายากไม่ค่อยมีอะ
เฮ้ยไปหล่นนุ่นลุงมันหล่นอันนึง
เดี๋ยวมันพัดหล่น
อ่ะ ใครสนใจมาดูของลุงได้นะลุงมาโชว์นะครับแล้วก็สามารถขอซื้อได้ถ้าชอบนะ ชอบซื้อได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในก่อน อ่ะท่านผู้ชมครับนี่ครับ <coughs> ถ้าเป็นลานนะครับเดินนะครับเนี่ย ยาวเขาบอกประมาณ 3-4 กิโลไม่รู้จริงเปล่านะผมก็ไม่ได้เคยมาเดิน แต่ว่าเป็นคุ้งน้ำที่กว้างมากเลยนะครับ อยู่หลัง โรงเรียนเทคโนเนาะ เรียนเทคโนทางนู้นใช่ไหมนี่อยู่ข้างหลังนะครับ สถานที่ก็กว้างมากนะครับ นะ มาออกกำลังกายได้แต่กลางคืนห้ามมานะเนี่ยมันเปลี่ยวจริงนะครับท่านผู้ชมแต่ก็มีครับวัยรุ่นมากลางคืน เขาก็เอานั่นปิดไว้ไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้านะมันก็จะขี่กันเร็วนะครับ อันนี้ก็ การทำพื้นที่ทำใหม่เนี่ยตอนนั้นที่ผมมาพื้นมันแตกหมดแล้วครับนี่พื้นทำใหม่ โอ้ยบรรยากาศดี ดีมากนะครับมาออกกำลังกายกันได้นะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะแถวท่าเสาหรืออยู่ใกล้เคียงนะครับดูดิไม่ต้องไป ตรงริมน้ำน่านก็ได้เนาะตรงนั้นคนจะเยอะ ตรงเนี้ยโล่งๆเลยครับโอ้โหแล้ว แหมสุดลูกหูลูกตา โหเดินไกลนะเนี่ยเฮ้ยผมไปไม่ถึงแน่นอน เพราะว่าไกลมากเลยนะท่านผู้ชมดูจากการเดินรอบเนี่ยนะครับโอ้โห เดี๋ยวถามลุงดีกว่าขี้เกียจเดินไกล ลุงครับนี่มันรอบนี้ได้กี่ถึงโลไหมครับ
กิโล50 เมตร
กิโล50 เมตรเนี่ยท่านลุงเข้าท่านเขามาเดินทุกวันเนาะคุณลุงมาเดินทุกวัน นี่
โยมเป็นทหารเหรอ
อะ
เป็นทหารเหรอ
เอารู้ได้ไง
ก็นี่เห็นใส่หมวกทหาร
อ๋อ <laughs> เราก็ลืมไป
เป็นทหารเหรอ
อ๋ออดีตครับอดีตดีกว่านะ
ดีอดีต
อดีตทหารนะครับเนาะ
ลุงก็เคยเป็นทหารเงินลำบาก
โอ้ใช่ใช่ใช่ผมร้อยตรีเป็นอดีต
ก่อนนั้น บี เลี้ยงวันละบาทนะ
เรื่องระบาด
โอ้โห บีเลี้ยงวันละบาทแต่ สมัยก่อนนะทองก็300แค่นั้นเอง
อ๋อ
สมัยก่อนนะทอง300
ก็คุณลุงมาออกกำลังกายที่ประจำเดินรอบเนี่ยถึงได้แข็งแรงปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้77
โอ้โห77ยังแข็งแรงอยู่เลยลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้ไม่แข็งแรงอ่ะ จะถูกตัดขาเลยฮะ
เอาลุงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อถาวร
ถาวรชื่อเป็นมงคลด้วย
คุณ ถาวรคุณประโยชน์
โอ้โหทั้งชื่อทั้งนามสกุล
<laughs> ของกันดี
เป็นสิริมงคลนะเนาะ
มี สีมงคลนะถาวรคุณประโยชน์
เพราะว่าถาวรคุณประโยชน์อะคือ
ถาวรของถาวรแล้วหยุด
พ่อแม่ ตั้งให้เลยไม่ได้เปลี่ยนเลย
พ่อแม่ตั้งให้เลยไม่ได้เปลี่ยนเลย
แล้วทำไมถึงบอกว่าจะตัดขาล่ะครับ
มันเป็นเบาหวาน
โอ้ยไม่มีทางที่เบาหวานจะมาตัดขาง่ายๆครับเราออกกำลังกายทุกวัน
โอ้โห ไม่ดีตอนนั้นมันเป็นมากเลย
เป็นแผล อ๋อหมายถึงตอนนั้นหมายถึงตอนนั้นแต่ตอนนี้
นอนโรงพยาบาล ตอนนั้นอ่ะปีที่แล้ว
ปีแล้ว
ถึงได้สึก
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้คอยชั่วแล้วเดินได้แล้ว
แสดงว่าลุงเป็นพระมาก่อน
เป็นพระมาก่อน เป็นพระมา15 พรรษา
โอ้ย
15 พรรษา
พรรษาหนึ่ง3 เดือนไม่ใช่ครับ
พรรษา3 เดือน
15 พรรษานะ โอ้ ก็เลยต้องสึก
ต้องสึก
เพราะว่าทำวัดไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้
ปฏิบัติ ทำวัดไม่ได้นั่งนึ่งอะไรลำบากโอ้ อาบน้ำแม่บ้านยังต้องอุ้มไปอาบน้ำเลย
วัดไหนครับ
อยู่หลายวัดวัดอุตรดิตถ์ธรรมาราม
อ๋อ ปริแท้ธรรมาราม
อุตรดิตถ์ธรรมารามแล้วก็วัด หลวงพ่อทองดำ
โอ้วัดหลวงพ่อทองดำก็ไปมา เยี่ยมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพอให้ลุงเดินไปก่อนผมจะถ่ายแถวนี้นะครับขอบคุณมากครับลุงครับ
อ้าวเริ่มเลยเอ้า รอบสามแล้วเนี่ย
บรรยากาศดีนะครับแล้วก็
รอบสามอ่ะ โอ้ยอะไรใจแจงยังไงเรา
คนก็มาออกกำลังกายกันเนี่ย นะลุงมาออกกำลังกายเดิน ถ้าเดินครบรอบเนี่ย1 กิโล กับอีก50 เมตร นะครับ
เข้าห้องน้ำอยู่อะ
กิโลครึ่งอะครับเดินรอบนี่กิโลครึ่งครับคุณผู้ชม นี่ครับเดินรอบนี่กิโลครึ่งนะครับ โหต้นฉำฉาใหญ่เนาะเขาไม่ตัดทิ้งนะเพราะว่าสวยงามนะต้นฉำฉาขนาดใหญ่ท่านผู้ชมเรียงรายกันไป1 2 3 4 5 6โอ้ ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปสมัยก่อนตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟ นะตอนผมเด็กๆอ่ะตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟท่านผู้ชม แล้วเขาก็เลิกลากิจการไปนะครับ เป็นสนามกอล์ฟที่ใหญ่มากเลยนะครับยาวไปถึงพระดานุสรณ์ ไอ้คุ้งน้ำตรงนี้เนี่ยมันอยู่ด้านหลังของโรงเรียนเทคโนอุตรดิตถ์นะครับและก็โรงเรียนพระดานุสรณ์ครับอยู่ข้างหลัง นี่ครับโรงเรียนเทคโนอุตรดิตถ์อยู่นั่นนะตึกสูงๆนั่นเทคโนอุตรดิตถ์นะ ตึกอาคาร อะไร4นะตรงนั้นนะครับ ตึกนั้นอาคาร4นะเนาะนั่นแหละครับที่ผมเรียนอยู่นะคืออาคาร4แล้วก็คุ้งน้ำก็จะกว้างนะครับ แล้วตรงนู้นครับเป็นโรงเรียนพระดานุสรณ์นะครับที่อยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็หมู่บ้านบุ่งคุกแถวนี้เขาเรียกบุ่งคุกเนาะโอเคผมคงไม่เดินไปไกลขนาดนั้นท่านผู้ชม นะ ผมเมื่อยครับ ผมก็พาท่านผู้ชมเลาะริมแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆไปนะครับ ท่านผู้ชมมีโอกาสก็มาออกกำลังกายเนาะ อุตรดิตถ์อะ ตรงสี่แยกนางยักษ์นะครับตรงมาหน่อยนึงเนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าก่อนถึงสะพานครับก่อนถึงสะพานแรก สะพานแรกท่าเสานะก่อนถึงนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา สวน อะไรมงคลนะมันเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษานะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะลอยกระทงเขาคงจะมีกิจกรรมบ้างแล้วเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กลางวันกับเย็นเนี่ยผมว่าโอเคแต่กลางคืนผมว่าไม่โอเคนะครับเพราะว่ามัน เปี่ยวแล้วมันก็มืดด้วยเนาะก็อย่ามาครับกลางคืนมาแค่กลางวันแล้วก็เย็นโพเพก็พอแล้วนะครับ สวยงามนะครับสวยงามเลย เดินไปกล้องก็สั่นไปสวยงามมากนะ บรรยากาศดีครับ ผู้คนก็ มาออกกำลังกายกัน คือ ยุคนี้คนออกกำลังกายเยอะนะครับเพราะว่ามองเห็นสุขภาพตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ เดินครับ ผมว่าการเดินเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด เพราะว่าไม่กระแทกครับถ้าวิ่งก็ยังกระแทกอยู่นะครับปักปักปักแต่เดินเนี่ย สบายครับออกกำลังกายชิวๆนะครับ ยิ่งเดินมากเท่าไหร่การเผาผลาญไขมันก็จะพอดีเท่านั้นคือวิ่งเนี่ยมันไม่พอดีนะครับท่านผู้ชม มันจะดึงไอ เอนไซม์ไปใช้เยอะนะครับ แต่ถ้าเดินเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆครับเพราะเผาผลาญไปเรื่อยๆพอดีพอดีนะครับ ดีเนาะผมเดินแค่นี้ผมก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะ ปีนี้ผมก็ซัดไปจะ50แล้วครับ48แล้วครับ2566ผมอายุ48พระเจ้า ไม่คิดว่าตัวเองจะมาอายุแก่ได้เลยนะ <laughs> เอ้ย บรรยากาศดีจริงๆนะครับ นี่ขนาดแดดร้อนๆอย่างนี้นะแต่ก็ไม่ร้อนนะครับตรงเนี้ยอุ่นๆเฉยๆนะครับเพราะว่านี่เป็นเดือนธันวาคมนะครับ ตรงกับวันที่20ธันวาซึ่งเป็นวันเนี้ยเป็นวันสำคัญของผมเลยเนาะทำไมเหรอ ประกันชีวิตครบ10ปีครับท่านผู้ชมส่งมาปีละ 30,000 กว่าบาท ครบ10ปีได้คืน 300,000 อะไรวะ 370,000นะครับ แล้วก็เศษอีก 3,000 ครับ ได้คืนวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้ไปใช้คนเดียวครับแจกหมดเลยครับให้ป้าให้พี่ให้น้อง ให้ทุกคน เฮ้ยอันนี้ดาบวอนใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสวัสดีครับผม
เดี๋ยว
นี่อาวร
ถอดโอ้โหถอดแว่นก่อน
นี่ตำรวจเก่า <laughs> พ่อเพื่อนผมพ่อติ่ง
โอ
ออกกำลังกายปีนี้เท่าไหร่ครับอา
้ ฮะ
ปีนี้เท่าไหร่ละ
ทีเนี้ย ตอนเนี้ย 76ละ
ครับ โอ้โห76อ่ะอาวรยังแข็งแรงอยู่ท่านผู้ชมดู
76แล้ว
โอ้โห
โอ้ ยังไงมาถึงเนี่ย
โอ้ผมก็มาถ่ายคลิปนี้นะครับ
โอ้เหรอ
ขอบคุณมากครับโอ้โห76จ้ะ แข็งแรงจริงๆเนาะ
โอ้ยังจำได้เนาะ
ครับ พ่อเพื่อนจำไม่ได้ได้ไงเนาะ
<laughs>
สวัสดีครับอาวรเป็นตำรวจเก่าโอ้ยอาวรนี่ถือว่าเป็นตำรวจที่ มีตำนานเนาะ ใครไม่รู้จักไม่ได้เนาะดาบวรน่ะ เป็นดาบก็จริงนะครับแต่ว่าศักยภาพนะครับ คือ ลูกน้องเยอะนะครับแล้วก็คนนับหน้าถือตาเยอะเป็นดาบอยู่งั้นแหละแต่ความที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอาวุโสเนาะที่อยู่ติดมานานเนี่ยทำให้ดาบวรเนี่ย เป็นผู้นำอ่ะเป็นแหล่งรวม ของตำรวจน้ำดีอ่ะนะครับ ตอนนั้นผมรู้จักมานานเนแล้วเนาะตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นนะคือผมก็ร้ายอะไรวัยรุ่น <laughs> ร้ายแล้วดาบวรก็เป็นพ่อเพื่อนเนาะ มาตามจับพวกผมเนี่ยแหละ <laughs> ใช่ไหมอดีตไปแล้วใช่ไหม ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเดินเล่นนะชิวๆนะครับทำไมผมต้องใส่หมวกทหาร <laughs> มันเบาดีครับท่านผู้ชมนะเนี่ยดูดิข้างในมันเบานะครับมันไม่หนักนะเวลาเราใส่ก็รู้สึกสบายนะครับ แล้วมันก็ เคารพกฎหมายดีด้วยเนาะใส่หมวกกันน็อกหมวกอะไรอะใส่ไปเถอะนะครับเวลาเราขับรถอะไรเนี่ยจะได้เกรงใจตำรวจท่านนะเพราะตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ถึงเราจะเป็นคนที่คนรู้จักเยอะนะครับขี่ไปไหนเขาไม่จับแน่แต่เราก็ต้องเกรงใจเขานะครับต้องใส่ นะครับให้ถูกกฎหมายนะครับเป็นผู้นำที่ดีเนาะเป็นต้นแบบที่ดีนะครับโอเคนะท่านผู้ชมก็คงจะ ได้เห็นบรรยากาศรอบข้างที่ผมถ่ายไปเนาะนี่ก็คือ สวน เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ อยู่ใกล้เลยนะมาได้นะครับ มาได้แล้วก็ บรรยากาศดีนะครับ ออกมาเดินมาอะไรเนี่ยสบายนะครับอ้าวเดี๋ยวให้ดูก่อนไปนะเนี่ยทางเข้าก็มาทางนู้นนะครับนะขี่รถลงมาเลยครับ เข้ามาเลย นะตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายสบาย อย่าลืมนะครับตรงนี้1กิโลกับ50เมตรเนาะที่ลุงบอกเมื่อกี้นะครับ ลุงถาวรบอก1กิโล50เมตรนะครับ เดิน เดิน5รอบก็5กิโล7กิโลครึ่งนะเพราะฉะนั้นมาเดินเลยครับท่านผู้ชม ผมว่า5รอบกำลังดีว่ะ3รอบ5รอบนะมัน7กิโลกว่านะครับ ใครที่ออกกำลังกายก็จะมักจะสุขภาพดีหุ่นดีนะครับ โอ้ อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ โอ้ หุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีนะครับอ้าวลุงจอดรถไว้อย่างนี้เลยไม่หายนะอุตรดิตถ์เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นอันดับ2ของประเทศไทยนะครับ ขโมยขโจรไม่มีนะครับ ดูลุงจอดทิ้งไว้นี่ เอาผูกไว้อย่างเงี้ยไม่มีหายครับเพราะคนอุตรดิตถ์ไม่ใช่คนขี้ขโมยนะครับ เป็นคนชาวอุตรดิตถ์เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอัธยาศัยดีนะครับ จอดไว้อย่างนี้ไม่หายท่านผู้ชมดูของผมก็ไม่หายแต่ผมเสียบกุญแจคาไว้ด้วยนะ เนี่ยของกินพึบเลยนะครับแล้วผมก็เสียบกุญแจรถคาไว้อย่างเงี้ยไม่มีหายครับจังหวัดอุตรดิตถ์เรา โอเคอะน่าอยู่แต่ก็อย่าประมาทนะครับมันล่อใจนะให้คนเปลี่ยนนิสัยได้ <laughs> โอเคเนาะผมไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่นะครับ กับ โออุตรดิตถ์ครับบายครับ